10 11 12 12 นัดโดยประมาณนะครับ ผมขออนุญาตเอาปึ๊บวางไอ้วอลแล้วก็ยิง อุ้ย โอ้ยสองทีแตก สองทีแตก เอาไหนดีกลาง โอ้โหนัดเดียวแตก นัดเดียวแตก เฮ้ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับวันนี้ช่วงนี้ผมเห็นใน TikTok นะครับมันมีบั๊ก AK มังกรนะครับที่เราสามารถยิงไอวอลนัดเดียวได้ เดี๋ยวเราจะลองมาทำดูกันนะครับว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับหรือว่าพวกนั้นก็แค่แบบแหกตาไปเฉยๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าคิดยังไงกับบั๊กอันนี้ จากในคลิป TikTok นะครับมีคนบอกก่อนว่ามันจะต้องเป็น AK มังกรเลเวล7เท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้ผมไม่รู้ว่าเลเวล7หรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องเป็น AK มังกรนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าเวล4อะไรเงี้ยมันจะได้หรือเปล่า นะครับเวล6อย่างเงี้ยไม่รู้ได้ไหมเพราะเวล6มันก็ปลดล็อก อันนี้เหมือนกันสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับ ice wall เนี่ยเห็นปะ อันนี้มันคือปลดล็อก ability ของมันนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันในโหมด ทั่วไปนะครับเราจะไม่เล่นโหมด rank เนาะ โอเคตอนนี้เราอยู่กันในโหมดทั่วไปแล้วนะครับผมจะไม่ลองทำในโหมด rank นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการเอาเปรียบคนอื่นถ้าสมมติว่ามันทำได้จริงนะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันต้องทำยังไง เดี๋ยวเราต้องหาปืน AK แล้วก็ปืนอื่นก่อนนะครับเพื่อที่จะสามารถใช้ บั๊กตัวนี้ได้แต่ว่าเราจะเจอปืนหรือเปล่าวะนี่โอ้โห พูดถึงก็เจอ AK เลยอะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องหาปืนอื่นนะครับ ปืนที่ผมเห็นเอาเป็นว่าวิธีทำนะครับก็คือมันต้องสับปืนไปสับปืนมาเรื่อยๆนะครับก็คือเก็บของสับไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะครับแต่ว่าคลิปที่ผมเห็นเนี่ยเขาใช้กับ M4 นะครับ M4 ทองก็คือ M4 ที่อัปเกรดมาแล้ว1ขั้นนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะลองทำกับ M4 ที่อัพมาแล้ว1ขั้นแล้วกัน เราจะเจอ M4 ไหมเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าสมมุติมันทำได้จริงนะครับก็อยากจะให้ GM แก้ไวๆเลยนะครับเราลองมาทำให้ดูว่ามันทำได้จริงแล้วก็มันเป็นบั๊กจริงๆนะ ใครที่ทำแล้วก็อาจจะโดนแบนก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าเราลองมาทำให้ดูกันแค่นั้นแหละดูว่ามัน จะโกงมากๆแค่ไหนว่ายิงไอวอลนัดเดียวแตกสิ่งที่เราต้องการตัวนี้นะครับก็คือ M4 ทองนะครับ M4 ขั้นแรกแล้วก็ไอวอลเพื่อที่จะลองยิงดูนะครับ เอาเป็นว่าปกติอะ ไอ ability ของ AK อันนี้ก็คือยิงไอวอลแรงอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องมาวัดกันว่าระหว่างทำบั๊กกับไม่ทำบั๊กเนี่ยอันไหนมันจะยิงแรงกว่ากัน นะครับหรือว่ามันต่างกันมากแค่ไหนเอ้ยเราได้ไอวอลแล้วตอนนี้เราต้องหา M4 แต่จริงๆเราอยากได้ไอวอลสัก 3-4 ลูกนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันต่างกันมากหรือเปล่า มันต่างกันมากหรือเปล่าหรือเราจะลองสับกับปืนอื่นแต่ ไม่ดีกว่านะครับเราทำเหมือนใน TikTok ดีกว่า มันจะได้ไม่ต่างกันมากอุ๊ยนี่ไงไอ้บอลลูกที่2สวยเลย ผมไม่รู้ว่าในร้านค้ามันมี M4 ขายไหมถ้ามันมีก็ดีเลยเดี๋ยวลองไปดูร้านค้ากันดีกว่านะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มของ นี่ก็ไอวอล สวยเราจะได้วัดกันไปเลยนะเอ้านี่ไง ผมจะเปลี่ยนจาก M4 อัพเป็นปืนที่มันเขาเรียกว่ามีปืนทอง1ขั้นแทน นะครับวิธีทำบั๊กอันนี้นะครับจากที่ผมไปนั่งดูมาก็คือสับปืนแบบนี้ไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอทิ้งอันนี้ก่อนนะครับแล้วเราลองมายิงไอ้วอลกันว่า ระหว่างตอนที่เราไม่ทำบั๊กเราจะยิงกี่นัดแตกอุ้ยไหนวะ ปืนอยู่นี่โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 นัดโดยประมาณนะครับผมขออนุญาตเอา พวกของแต่งมาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ โอเค มาเรามาเริ่มทำบั๊กกันเลยนะครับ ปึ๊บเราจะสับไปเรื่อยๆนะครับประมาณสักพักหนึ่งอ่ะ <laughs> นี่เราสับอย่างนี้นะครับเทคนิคมันก็คือสับอย่างนี้นะครับผมเห็นคนใน TikTok เขาทำกันแบบนี้ เนาะเรานับ1 ถึง 3ในใจแล้วกันคือพอละ1โอ้ไม่แน่ใจละนี่พูดออกเสียงละ2 3โอเคนะครับวางไอ้วอล1ทีแล้วก็ยิง โป้ง2อุ้ย3นัดแตก3นัดแตกบั๊กหรือเปล่า เดี๋ยวขอลองอีกหนึ่งที1 2 3โอ้โห ได้จริงครับทุกคนได้จริงไหนเราลองสับไปเรื่อยๆนะครับสักพักหนึ่ง สังเกตตรง ไหนดีอะเอาเป็นว่านั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราจะลองสับไปเรื่อยๆ นะครับสับจนกว่าเขตปลอดภัยมันจะชนแล้วกันเนาะ นี่โอเค10วินะครับ1นาที12แล้วเราให้มันเหลือ1นาทีแล้วเดี๋ยวเราลองมา ยิงกัน นะครับว่ามันจะโกงมากแค่ไหนนะ อันนี้เป็นโหมดทั่วไปนะครับถึงเราทำไปมันก็ไม่ไปเดือดร้อนคนที่ลงแรงอยู่ละ โอเคประมาณนี้ปึ๊บวางไอ้บอลแล้วก็ยิง อุ้ย โอ้ย2ทีแตก2ทีแตก บ้าหรือเปล่า หมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถสลับอย่างนี้ได้เรื่อยๆ เพื่อที่จะเพิ่มความแรงของปืนอย่างนี้เหรอ เชี่ยใครมันเป็นคนช่างคิดวะ คือมันเป็นบั๊กที่โกงมากๆเลยนะครับ การที่ยิงไอ้วอลแตกนัดเดียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะยิ่งเป็นปืน AK ด้วยครับ มันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่น่ามีบั๊กอันนี้อยู่ในเกมอะ ผมขอเพิ่มเลือดก่อนไป พอหรือยังพอหรือยังเนี่ยผมจะเอาจนวงบีบไปหนึ่งรอบนะครับเพราะยังไงเราไม่ได้มาเพื่อเก็บลงเก็บแรงไม่ได้มาต้องการฆ่าใครอยู่แล้ว นะครับเราจะทำบั๊กปึ๊บปึ๊บแค่นี้ จัดไปดิ อุ้ย นัดเดียวแตก นัดเดียวไอวอลแตก เชี่ย ไหน ผมว่ามันไม่จริง วางไว้เลย1 2 3เรามีไอวอลอยู่3อันนะครับกับ ปืนมาเดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับ เอาไหนดีกลาง โอ้โหนัดเดียวแตก นัดเดียวแตก เฮ้ย ทำได้จริงครับทุกคน มันทำไม่ได้จริงว่ะ โอ้โห แล้วทีนี้คือคนลงแรงจะต้องทำยังไงต่อ ก็คือเล่นแบบทุรนทุรายเงี้ยโอ้โหแล้วคนเหลือ11คนครับ สรุปแล้ว AK เวล 7 นะครับเราสามารถทำได้นะครับผมไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งมันอยู่ที่ ability ของมันหรือเปล่าที่ปลดล็อกเวล 6 ก็คือจะยิงไอวอลแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองทำกับ AK skin อันอื่นนะครับที่ไม่ใช่ skin AK มังกรผมจะเอา skin ที่ คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีนั่นก็คือ skin อันนี้ละมั้ง เนาะคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีกันนะครับ ก็คือ AK ขาวเขาเรียกกันแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยดีกว่า เรียบร้อยนะครับผมเคลียร์พื้นที่ตรงนี้หมดละนะฮะแล้วเราก็ซื้อไอวอลเว้ยทำไมไอวอลมันซื้อเท่าไหร่วะเนี่ยเอา200เหรอ โอ้โห โอเคนี่ครับ เปิดผมจะต้องทิ้งอันนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลา เนาะแล้วก็มาลองกันว่า อุ้ย ผมก็เก็บนี้ก่อน28นัดนะครับแบบไม่ทำบั๊ก ใช้17นัดในการที่เราจะต้องยิงไอวอลให้แตกนะครับ17นัดแล้วเดี๋ยวเรามาลองทำบั๊กกันนะครับบั๊กแบบเดิมเลยก็คือสับไปสับมากับ ปืนที่เป็นปืนอัพนะครับผมไม่ชัวร์ว่ามันต้องใช้ปืนอัพหรือเปล่านะ เอาเป็นว่านั่นแหละไปลุยเลยดีกว่า ประมาณนี้น่าจะพอนะครับผมสับมาสักพักหนึ่งละ ทุกคนก็น่าจะเห็นเอาเป็นว่ามา ลองกันเลยดีกว่า นะครับ1นัด2 3นัดแล้วเฮ้ย17นัดเท่าเดิมนะครับ17นัดเท่าเดิม เนาะ17นัดเท่าเดิมเดี๋ยวผมจะลองสับอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้แน่ใจว่ามันติดจริงหรือเปล่านะครับผมจะสลับไปอย่างนี้เรื่อยๆ โอเคนะครับเมื่อกี้เรายิงเราเหลือ11นัดเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ ก็ 11 นัดเหมือนเดิมนะครับ ชัดเจนแล้วว่า skin ที่ทำได้นะครับ ต้องเป็น skin AK มังกรเลเวล6ขึ้นไปนะครับ แน่นอนเลยเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์มันมี ability ที่สามารถยิง ice wall แรงขึ้น ตัวนั้นมันเลยทำให้เกิดบั๊กนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับ คิดเห็นยังไง ส่วนตัวผมอยากให้ทีมงานแก้ไวๆนะ ผมรู้สึกว่ามันจะโกงเกินไปแล้วสำหรับคนที่ลง rank นะครับ ใครที่รู้ว่าบั๊กอันนี้มันมีอยู่บนโลก Free Fire แล้วเขาก็แบบใช้เพื่อที่จะแบบไปโกงไปเกรียนคนอื่นนะครับ มันทำให้เกมมันหมดสนุก ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนดูว่ามันมีบั๊กนี้อยู่นะครับ แล้วก็อย่าไปหาใช้เล่นกันนะ อาจจะโดนแบนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดทีมงานเขาตรวจเจอสำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอดูว่าเขาจะแก้ตอนไหน สวัสดีครับ